สวัสดีครับวันนี้กับเกมซ่อนหานะครับวันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นกับเพื่อนนะ เซิร์ฟเพื่อนมันชื่ออะไรนะ ปอปลาใช่ไหมปึ๊บ
โอเคครับ
หน้าอะไรนะเอาสามตัวใช่ไหมโอเค แปะโอเคเดี๋ยวเข้าไปเลย
คุณ คุณกำลังอยู่กับช่อง อยู่คนโง่นะครับผม
ด็อกบอยว่ะด็อกบอยด็อกบอยวิ่งแล้วด็อกบอยวิ่งไปแล้ว
ซึ่งวันนี้ ซึ่งผมนั้นก็จะมาเล่นเกม
ด็อกบอยวิ่งมาแล้วด็อกบอยวิ่งมาแล้ว เจอไอโดแล้วตอนนี้ตอนนี้ดูไอโดอยู่ตอนนี้ดูไอโดอยู่
เจอแล้ว เจอแล้ว
รู้จักโซฟาเปล่า
ยาวไหมละ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
นั่งด้วยพี่น้อย
รู้จักโซฟาเปล่าเฮ้ยไข่ปลาเบิดวะ
ควายควาย
เจอไอโดวิ่งไปนู่นละ
เกิดไหม
อุ้ยแม่ง มีกันอยู่สองคนใช่ไหม
ด็อกบอยทำอะไรวะโอ้ยโยวะ
เอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นอยู่นะ
ไอ้ด็อกบอยทำอะไรด็อกบอย
หายอยู่หายอยู่ เมื่อกี้อยู่ไหนวะเมื่อกี้เข้ามา
อ๋อไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว
ไอ้ควายป่อเอ้ย
วิ่งไปเลยวิ่ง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 
ฉันดูมันดีดูมันยันโลกใบนี้ช่างล่องลอย
ว้ายเดี๋ยวกูค่อยออกไปวิ่งเล่นตอนสี่สิบวิ
ต้องของแน่
ฉันดูดเมาส์ละหนึ่งส่วนสี่ตัว
ไม่หาเอ้ยโดมึงหามึงหาไม่เจอจริงกูก็หาไม่เจอเหมือนกัน
หลังจากนั้นฉันก็สูบปลา
กูอยู่ในกูไม่สามารถดูพี่โอ๊ตได้อยากดูพี่โอ๊ตมากว่าพี่โอ๊ตแอบอยู่ไหน
แล้วฉันก็กลับบ้านไปแดกน้ำท่อม
กูอยากดูพี่โอ๊ตมากเลยกูแอบเอ้ยอยาก อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
โอ้เจอ
โอ้โห
โอ้ยด็อกบอยยิงอะไรวะ
ไหนวะ
ในชีวิตฉัน
ระหว่างนี้ก็ทำการดูโฆษณารอแล้วกันเอาไม่ทันละ
ห้องน้ำแน่เลย
ว้ายจะดูจะดูหนู
อุ้ย
ไอ้
เร็ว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 
น้อยเหรอ
เข้ามึงไม่เข้า
งั้นรีบหาที่แอบรีบหาที่แอบรีบหาที่แอบ
ไอ้ห้อยมึงเข้ามาเช็คแล้วมึงหามกูไม่จริงอ่ะ
วับ นี่เนียนโคตรเนียนเนียนกิฟเนียนกิฟ
อ้าวมีคนถามมันมีระเบิดอยู่นะ
วับ เฮียเนียนกิฟ
ไอ้ควายกูเป็นกล้องนะมึงไม่เห็นกูเหรอที่มึงเข้ามายิงอ่ะ
ฮึบฮึบเนียนกิฟ
เนาะนะน้องเหรอ
ไอ้ป้อไอ้พินโยอ่ะ
อยู่โคตรใกล้
ไอ้เหี้ยนี่
นี่เมื่อก่อนนี่รถผมแรงนะ
อืมหัน
ลูกอะ รถรุ่น แอล เอส ไม่รู้ว่าลูกอะไร
เอลเออเวฟร้อยลูกแกมมา
เงียบ
รถลอยที่จะมาจัดพอๆกันเลย
วับโอเค เมื่อกี้เยอะ ยาย
สาม
เวฟร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอโดไอโดไอโด
ไอ้เหี้ย
ใช่โดไหมเฮ้ย
เดฟูแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตยิงอะไรอะ พี่โอ๊ตยิงอะไรอะกลายเป็นแกะไปแล้วกลายเป็นแกะไปแล้วพี่โอ๊ตกลายเป็นแกะไปแล้ว
ปาระเบิดเลย
ทำไรอะพี่โอ๊ตอะวิ่ง
เว็บ ลองได้นี่
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอยู่ไหนอะนะวิ่งวิ่งไปไหนแล้วนะ
ลองได้ ลองได้ลองได้นี่
ตายห่าวะ
นี่ลองลองไว้สักเสาไหมนี่
เล่นกันกี่คนเนี่ยก็
ไม่รู้กี่คนนะพี่โอ๊ต อุ้ยเอ๋เจอพี่โอ๊ตสองรอบไม่ได้วิ่งผ่านห้องกูไป
เสาไหมนะ
เข้าห้องกูจะไม่เจอกู
น้องน้องลองไว้สักเสา
หาหาใครไหม
ว้าว
หาทำไม
กอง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 
เฮ้ย
อืมพี่ผีเล่น
เว็บ เนียนกิฟเนียนกิฟ
ไม่มีผีเดินเข้ามาแล้วด้วย
เออ เนียนกิฟเลยบอกบอกตรงเนียนกิฟเนียนกิฟ
บอกตรงเออบอกตรง
บอกตรงเลยนี่ชิวๆครับชิวๆใครมาเล่นปืนเลือกวะไอ้ ได้ยินปืนลูกซองปัง
เอ้ยเดี๋ยว
อยู่โคตรใกล้เลยเขาบอก
เปลี่ยนของดีกว่า
เออเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวสิบวิเราไปเล่นกันดีกว่าเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเดี๋ยว สิบวิเราไปเดินเล่นกันดีกว่า
แล้วแต่พี่ผีไม่เห็น
เออเมื่อกี้แม่งพี่โอ๊ตพี่พี่โอ๊ตเดินผ่านกูขนาดอีโมจิขึ้นแม่งยังไม่เห็นกูเลย
ผีเข้ามาแล้ว
พี่โอ๊ตเดินผ่านกูโคตรหลายรอบอะ
อืมไอ้เหี้ยปาระเบิดใส่กู
อุ้ยดังปั๊บเลย
ไประเบิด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 
กลายเป็นแกะไปแล้ว <laughs> บายให้บายให้ อยู่ใกล้เก้าอี้
ให้พี่ไปส่งมา
บายให้บายให้อยู่ใกล้เก้าอี้
ละบ้านน้องอยู่ในราคาสูง เอารอละ
อีให้อีโมจิคือ โดถ้าแบบถ้าอีโมจิไม่ขึ้นน่าจะโคตรเนียนอะ
ตายวะนั่นน่ะ
โดถ้าอีโมจิไม่ขึ้นน่าจะโคตรเนียน ไม่เป็นไรโดถึงตายเราก็มีเกิด ไม่เป็นไรโดถึงตายแล้วก็มีเกิดควับอืมเสริมความเนียนให้กับร่างกายเราโด <laughs> มันไม่เนียนเนี่ยดิเป็นคอมอะต้องเป็นกอง
ไอ้ไอ้ไม่โดนซ้ำสอง
กูว่าเป็นกองอะไรดีละ
เอาเอาไอ้ที่โดนโดนโดน
เสียงปืนใครวะ
ไอ้เบ้า เบ้าทำไรอะเบ้า เบ้ากาสัตว์อะ เบ้ายิงตายอะ เบ้าเลยมาเบ้า
<laughs> วับวับ ไปเดินเล่นดีกว่าเดินเล่นดีกว่าเดินเล่นดีกว่า
เติมสองร้อยให้มันเติมสามร้อย
นี่ เอ๊ชนะแล้วเอ๊ชนะแล้วเอ๊พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตมานี่มานี่มานี่พี่โอ๊ตอ
อะไร
มัน
ยู่ด้านหลังอ่ะ
ค่อยๆไปกูเลย
มาทุกคนเล่นเล่นกันดีๆนะ
กูอาที่จะถ่ายบอก
ไปเลย
มีใครบ้างเนี่ย
เขาบอก ไอ้เหี้ย
ก็ น้อง
ให้พี่ไปเติม
มี
ลูกเป่าแล้วก็หยอง
ลุงให้พี่ไปเติมน้ำมันห้าร้อย
เออ ไปไป go go ดูดดูด go
พอกลับมาพอกลับมาบ้านปุ๊บได้ไอพีททำไมเกมไม่กระดิกเลยอะอ๋อพี่เติมแล้วห้าร้อย
ไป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 
พี่ไม่ได้เอาแล้วพี่ไม่ได้ทำนะเขายังไม่ได้ว่าเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย
แกอะไรอยู่บน
พวกเติมไปสามร้อย
แกอะไรอยู่บนตู้ครับพี่
สองร้อยซื้อมาดู
แกอะไรอยู่อะไรบนตู้อะ
อุ้ยดังปังเลยเฮีย อาจารย์เอตัวเอง ย้ายที่อ่ะ งวับมานี่โอเค
โอ้เป็นไงเขาอยู่
เท่านี้ก็เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บแล้ว อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันบายหน่อย
นะครับ
เอ้ย ใครแอบมาใบหน่อยใครแอบมาใบหน่อย
เห็นผมไงวะหน้า
เดี๋ยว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  โคมันอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย
ทีนี้เขาไม่เห็น
ใช่ปะน้องอะไม่ใช่เว้ยเฮ้ย ดูดู รอบคอบรอบคอบอ๋อไม่ใช่เออวิ่งวิ่ง โอ้ยแม่งไม่เจอเว้ย ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังจะยิงเลย ไอ้ไม้อยู่ห้องไอ้ไม้อยู่ห้องประชุม วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่เบิกแก๊ง
เออเนี่ยแหละแม่งไปแล้ว
โอ้
วายแตกไปได้วาย
โอ้กำลังปรับปรุงเลย อะ
เอาอ่ะกดไลค์ให้กดไลค์ให้กดไลค์ให้
อะไรวะ
มาขอด่านไหมเอาด่านเอาด่านไหนก็ได้ที่แอปแม่งเนียนๆนะขอร้อง โอ้โหด่านเดิมไม่เนียนด้วยนะประเด็นนะ
ไม่เห็นเท่าไหร
เฮ้ยขอขอปั๊บไอ้เหี้ยแปลงร่างสิ วับไม่แหม
ผมลูกซองครับลูกซอง
วับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาเฮ้ยโอ้ยทัน ทัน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  ทันเล่เหลี่ยมทันเล่เหลี่ยม วับไม่อะเนียนกิฟเนียนกิฟ บอกเลย บอกเลยเนียนกิฟเนียนกิฟ บอกเลยครับเนียนกิฟเนียนกิฟ ไหนขอ โอ้โหย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊ก วิ่งออกไปเฉยเลย ว้าวว้าว วิ่งมาแล้ว
อย่างนี้มันหายเลย ตั้งเหมือนดับ หายเลย มันมันหายไปไหนบอส ทำไม่ได้
อุ้ยอยู่คน ไอ้เหี้ยกูเนียนขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้ยไม่เจอไอ้ไหม อะไรวิ่งผ่านหน้าห้องกูไปวะเมื่อกี้อะไรวิ่งผ่านหน้าห้องกูไปวะเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวอีกสักห้านาทีไปวิ่งเล่นดีกว่า ใครเข้าห้องกูมาไว้
น่าจะตั้งอยู่แถวนี้แหละ
มันไม่มีทางอยู่ได้หรอกน้องอุ้ยชิบหายแล้วแม่งเหมือนตายไปแล้วนี่
ระเบิดกุญแจห้าสิบอันน่ะ
อย่าวิ่งมาในห้องกูนะอย่าวิ่งมาในห้องกูนะเมื่อกี้ใครไม่รู้วิ่งมาในห้องกู เอ็นเอเนจีพร้อมบวกกันไหม อีกสักสิบนาทีห้านาทีค่อยไปวิ่งด้วยกัน เอ้ยอีกสักประมาณห้านาทีเลยเหรอไม่เอาดีกว่า ห้านาทีมันก็เยอะเกินนะสัตว์เผื่อพูดผิดแม่งกวายแล้วผู้ชมเลยเป็นไง ห้าวิห้าวิ ไอ้ใจเอตัวเองทำไรอ่ะ <laughs> วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เฮ้ยทำไรอ่ะวัยรุ่นวัยรุ่นทำไรนี่ วัยรุ่นทำไรนี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูแตกไม่เป็นไรอ่ะชิบหายแล้วกูเกิดไม่ได้ อุ้ยไอ้ไอโดแอบโคตรเนียนไอโดแอบโคตรเนียน ใช่โดปะโอเคไอโดไอโด มึงเอาน้ำไปทอดไอ้เหี้ย
โอ้ยแต่
เดี๋ยวโดวิ่งเล่นเลยเดี๋ยวโดวิ่งเล่นเลยวิ่งเล่นเลย เอ๊ะชนะแล้วเว้ย
โอ้ยแม่
อ่าไม่เจอหาไม่เจอเนียนกิฟเนียนกิฟบอกเลย ไปไปไป มูบมูบวัยรุ่นมูบมูบ อืมใจเอตัวเองทำอะไรอยู่ มันอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย ใจเอตัวเองไม่เจอเว้ยเฮ้ย อืม
เป็นอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงไหนวะ
อ่าไม่มีไม่มีเออ เอียเสียงอยู่แถวนี้ ไหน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 วิ่งไปไหนแล้ว เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เอ้ยชนะแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกิดใหม่
แง่แง่ เอ้ยชนะแล้ว ชนะแล้ว ไหนวะไอ้เหี้ยไม่เจอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตึก
แม่งเดินเข้ามาแล้วเก็บของ แม่ง เป็นไหนเป็นไรก็ไม่รู้
มึงอย่ามาบังทำไมใครเนี่ย
ไอ้จริงไม่อยากวิ่งเนี่ยว่าไม่เดิน ไม่เดินทางหลังมาเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแม่งไม่ทันไม่ทันไม่ทัน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ย โอ้
แตกไปแตกไปแตกไป
ยังอยากไม่เป็นไรเกิดมาอีกทีนึง
เอ้นี่เล่นเกิดเว้ยเล่นเกิด <laughs> แม่งของเล็กๆนี่กูว่าไม่ยากเนี่ยมึงดูของดู ขยันเกิดว่ะเกิดมึงก็ตายอยู่ดีอะ
เดี๋ยว
ฮัมมูดฮัมมูดเจอไหม อืม เอ้ยไอ้วางไม่ทันระเบิดแม่งจะป่าระเบิดอะแม่งแม่งระเบิดไม่ทัน
บอกให้ได้มาก
อ่าไม่มีใครหาเจอแตกไป ว้าเกิดไม่ได้แล้วใช่ไหม ใช่ไหม อ่าใครใครอยากกินเบอร์เกอร์นะเบอร์เกอร์รสส้นตีนนะกินเข้าไปท้องเสียแน่ อยู่ไหนวะ ย่าไม่เจอ เฮ้ย ตาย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  แม่งไม่ทันนะแม่งแม่งมันเล่นเกิดกันเล่นเกิดเล่นเกิดอะ
คนหาทั้งหาที่แม่งเหนื่อยชิบหาย ไม่ยอม
ไม่เนียนกิฟเนียนกิฟ อยู่ยันเช้าครับอยู่ยันเช้าบอกเลย
โอ้โห
บอกเลยกูอยู่ยันเช้าบอกเลยอยู่ยันเช้า เช้าก็ไม่หวั่น เย็นก็เย็นกูก็ไม่ไหวอะ เฮ้ยเพิ่มความเนียนให้กับร่างกายเราแวบโอเคเนียนกิฟ โอเคเนียนแล้วเนียนแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยใครวะ
ใช่ดิ
เหี้ยแตก
โอ้ยโดนท่วม
โถส้วมวิ่งได้อะกูมีอุ้ยเชี่ย
ไม่อยู่ข้างคนเลย ไม่อยู่ข้างคนเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ยใครตายวะ เออกูเนียนมากไม่เนียนโคตรแม้เลือดกูจะมีแค่ห้าสิบ เวทเวท ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเห็นสะเก็ดปืนแม่งกูกำลังว่าเอ้ยกูเห็นสะเก็ดปืนกูกลายเป็นอีกแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยใครเนี่ย ไอ้เหี้ย ขอแอบด้วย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  เนียนกิ๊บ
ไอ้แม่งอยู่ตรงนี้ว้าวแม่งอยู่
ว้าย
มันเลย
วิ่ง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  ไอ้เหี้ย
โอ้ my god
เก่งเอ้ยแม่งกะว่าจะไม่เห็นหน้าอะไรวะเอ้ยใคร อุ้ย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 
อะไรอ่ะ
เบอร์เกอร์ว่ะเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์วิ่งเว้ยเบอร์เกอร์วิ่งเบอร์เกอร์วิ่ง เห็นเบอร์เกอร์วิ่งโดดหลังตู้โดดหลังตู้หลังตู้หลังตู้ โดดตรงซิงค์ล้างจานเลย วิ่ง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 
What the
เบอร์ไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์วิ่งอะ
พวกอะไรต่าง
ไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์วิ่ง มาแล้วครับ คุณเป็นเบอร์เกอร์หรือเปล่าแปะไม่ไม่ใช่ อาจารย์เอตัวเองอยู่ไหน ไม่เจอครับวัยรุ่น สุกาเปี้ยนนะไม่เจอนี่ อืม อืม เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ห้องน้ำที่อะไรอยู่ห้องกล้องเนี่ย อุ้ยเหี้ย วิ่งไปแล้วไม่รู้อยู่ไหน โอ้ยอย่างวะ วิ่งไปไหนแล้ว อยู่ไหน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 วิ่งไปดักวิ่งไปดักวิ่งนั่นไงกูว่าแล้วมัน ใครปาระเบิดไอ้เหี้ย เฮ้ย โอเคไม่ใช่ มีอะไรเพิ่มมาปะวะ มีอะไรเพิ่มมาปะวะ อืม ไหนวะ วิ่งไปไหนแล้ว วิ่งไปไหนแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยของโคตรใหญ่เลย อู้ ใหญ่ใหญ่เหลือเกินแม่งแม่งมันใหญ่ผิดปกไอ้เหี้ยนี่คนใครเนี่ย โอ้โหตายต่อหน้าต่อตากูเลย แม่งเกิดอีกแล้ว ใครมาขยันเกิดจังวะ ไม่กล้าให้กูชนะเลยหรือไง เฮ้ย เบอร์เกอร์ขยับเปล่าเมื่อกี้ อ๋อ อยู่อยู่ในห้อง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 ห้องห้องที่มีตู้เกมกับกล่องอ่ะ <laughs> ตายไปตายไปมึงไงตายไป ใจตัวเองไม่เจอ อืมกูสาว่าแม่งกูเจอแวบๆนะแถวนี้ ไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน อืมอยู่ไหนวะ อืม ไม่ ขยันเกิดกันไอ้เด็ก ไอ้ไม้แม่งขยันเกิดเกินอะ ไปเกิดครับเกิดเกิดเกิดเร็ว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  เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านวับโอ้โห เป็นสิ่งที่ไม่น่าพี่ลม กูไปทางนู้นก็ได้ แวบ เนียนกิฟครับเนียนกิฟเนียนกิฟ บ่มีใครเห็นผมหรอกเออ เอ้า